เขาบอกว่าทุกสิ่งในจักรวาล รวมทั้งเงินและความร่ำรวย ล้วนเป็นคลื่นสั่นสะเทือน หรือคลื่นความถี่ความถี่หนึ่ง ความรวยก็มีคลื่นความถี่ ความจนก็มีคลื่นความถี่ ถ้าคุณไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเมย์จะอธิบายให้ฟัง ยกตัวอย่างเช่น คุณเคยมีเพื่อนที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณปวดหัวไหม ไอ้นี่ขี้บ่นว่ะ เจอกันทีไรก็นั่งเมาส์คนอื่น เจอกันก็อะไรก็นั่งบ่นชีวิต คุณเคยมีเพื่อนแบบนี้ปะ แล้วคุณอยู่แล้วเครียดปะ เดี๋ยวเงินไม่พอ เดี๋ยวโทรมายืมเงิน อะไรก็ไม่รู้ชีวิต โห มันดราม่าขนาดนั้นเลย คุณอยากมีเพื่อนแบบนี้ปะ คุณอยากคบเพื่อนแบบนี้ปะ เอะอะก็โทรมายืมเงิน เอะอะก็โทรมาบ่น ผัวนอกใจก็ไม่ปล่อยมันก็อยู่อย่างนั้นน่ะ พอเขาคืนดีก็โอเพนน่ะ พอเขา อยู่อย่างนั้นน่ะ ชีวิตแบบอยู่ในลูปอ่ะ คุณเข้าใจคลื่นความถี่แบบ คุณเข้าใจยัง นี่ก็คือคลื่นความถี่ ถ้า LADYMAY มีเพื่อนแบบนี้นะ LADYMAY เดินออกมาได้เลย เพื่อนขี้นินทา เพื่อน ชอบยืมเงิน เพื่อนชีวิตแบบว่าโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง เมย์เดินออกมาได้เลย เมย์ไม่เสียพลังงานชีวิต เพราะเราจะ save คลื่นความถี่ของเรา เพราะเราจะ save พลังงานของเรา เราไม่ต้องการที่จะเอาพลังงานที่เนี่ยยกตัวอย่างเช่นถ้าเมย์มีเพื่อนแบบนี้นะ เมย์ก็ร่าเริงสดใสร่าเริงมีความสุข สดใสร่าเริงมีความสุขใช่ไหมวันๆแล้วก็ฟังเพลงบวก ฟังเพลงอารมณ์ดี ฟังเพลงแบบ happy เราไม่ดูข่าว เราไม่เสพข่าว เราไม่เสพหนังดราม่า เราไม่เสพอะไรที่ทำให้เราแบบไม่ตอบโจทย์เรา แล้วเราก็โฟกัสงานโฟกัสเงินโฟกัสพลังงานที่ดี เสร็จปั๊บไปเจอเพื่อน กูท้อเลย กูท้อ เขานึกออกมา เหมือนเรากำลังขายพลังงานเราให้กับเพื่อน นั่งฟังความทุกข์ของเขา และเราก็เอาความทุกข์เขาเข้ามา แล้วเราก็เหมือนแบบเขาเอาพลังงานดีเราไปแล้วกลับบ้านพร้อมความเครียด ไม่โนโนแต่เมย์จะบอกว่า ถ้าคุณเปลี่ยนพลังงาน คุณไม่มีทางเจอพวกเขา หลังจากนั้นพอเมย์เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนพลังงาน ไม่มีเพื่อนแบบนี้อีกเลย ไม่คบไม่คุย ไม่ใช่ว่าบอกเขาว่าฉันไม่คุยกับเธอฉันไม่คบไม่ใช่ เพราะคลื่นความถี่มันไม่จูนกัน มันไม่มีทางเจอ เขาคุยกับเราไม่รู้เรื่อง คุยกับเราเนี่ยนี่วันนี้ไปกินอาหารที่นู่นที่นี่นะ วันนี้แบบไปเจอเพื่อนน่ารักมากเลย วันนี้ไปเจออาหารอร่อยอร่อยวันนี้แบบวันนี้ฟังเพลงเพราะมากเลยเราคุยแต่เรื่องแบบเนี้ย วันนี้หนังสือเราชอบอ่านหนังสือเล่มนี้ คลื่นความถี่ที่แบบเพื่อนชอบยืมเงิน เพื่อนด่าเพื่อนคนอื่น เพื่อนนินทาผัวหรือ เนี่ย ไม่เข้าใจเรา ไม่สนุก เขาก็บอกว่าเขาคงคิดว่าคุยกับ LADYMAY มันไม่สนุก มันไม่ ฉันอยากคันปากเหมาชาวบ้านอะเนี่ย ไม่สนุกเลยอะ แล้วพอฉันจะคุยเรื่องความดราม่า LADYMAY ก็ไม่คุยกับฉันอะ ไม่สนุกอะ เขาไม่สนุก คลื่นความถี่คนละคลื่น แต่ถ้าคุณยังไปปน ปะปนอยู่ไปนั่ง hang out ไปคลุกคลีกับคนแบบนี้อยู่ คุณก็เป็นคลื่นความถี่เดียวกัน คุณก็คือ channel เดียวกัน เคยได้ยินทฤษฎีปลาเน่าปะปลาเน่าหนึ่งตัวอยู่ใน อ่างน้ำ ส่งผลต่อปลาเน่าตัวอื่น ผลไม้เน่าหนึ่งผลไปอยู่ใน ตะกร้าด้วยกัน ตอนแรกผลไม้ที่สดอยู่ยังไม่เน่า พอใส่ผลไม้เน่าเข้าไปมันเริ่มลาม หรือไข่เน่าหนึ่งฟอง ไข่แตก ไข่เน่ามีหนอน ไปอยู่ใกล้ไข่ที่ยังไม่เน่า ไข่ต่อไปก็เริ่มเน่า คุณเข้าใจปะทฤษฎีไข่เน่า ทฤษฎีปลาเน่า ทฤษฎีผลไม้เน่า ดังนั้นรักษาคลื่นความถี่ของตัวเอง ถ้าคุณอยู่ในพลังงานที่คุณไม่ชอบ คนนี้คุยแต่เรื่องนู้นนี่นั่น นินทาว่าร้ายคนอื่นออกมา เขาคุยกับคุณไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เพราะเราคุยแต่เรื่องของความเบิกบาน เราคุยแต่การเงิน เราคุยแต่การหาเงิน การโฟกัส ชีวิตหาสถานที่ท่องเที่ยว โฟกัส สิ่งที่เราต้องการ เราเปลี่ยนคลื่นแล้ว เรากดรีโมทไปคลื่นอื่นไปช่องอื่น ไป channel อื่นแล้ว ไปวิทยุคลื่นอื่นแล้ว
ผู้หญิงเลอค่าฮารานี Queen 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 เปล่งสดใสใครก็ต้องตะลึง ทั้งเก่งและสวยรวยก็สุดยอด มาตามมาใหม่ใครก็อยากเจอ